จากคลิปเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นอีกภาคหนึ่ง หลังจากที่ไปที่ป่าหิมพานต์และไปที่ยานปุ๊บ ทีนี้ยาน ก็เปลี่ยนร่าง ทีนี้ไปห้องข้างหลัง ทีนี้ไปนั่งข้างหน้าตรงกลาง ไป แล้วก็ไปที่ป่าหิมะแล้วก็ไปถึงเกาะป่าหิมพานต์ปุ๊บ หลังจากนั้นก็ไปเจอ ก็ไปเดินเล่น เดินเล่นแถวๆนั้น ก็ไปเดินเล่นแถวๆนั้น ก็เราไปเดินเล่นแถวๆนั้นนะ หลังจากนั้น ก็ไปเจอเสือ เสือตัวเล็กๆเป็นเด็ก แล้วก็ มากับผู้ชายคนหนึ่ง ก็เขาก็มีเพื่อนนั่นแหละที่เราไปตอนภาคหนึ่ง ก็มากับป้าหน่อย ป้า ทีนี้ป้าหน่อยเห็นเสือ รีบวิ่งไป มันจะมีบ้านหลังล้างล้างหนึ่งอันที่อยู่ตรงเขาข้างล่าง ทีนี้ก็แบบ เป็น ทีนี้ไปเจอเสือปุ๊บก็รีบวิ่ง ทีนี้ก็รีบวิ่งมาวิ่งเกือบตกหน้าผา เพราะว่ามันจะมีโซนเลยนะ มันจะมีแบบเป็นทางเดินให้เลยนะเป็นป่าหิมพานต์ ก็แบบตอน ทีเนี้ยอยู่ดีๆอะ ป้าหน่อยที่เป็นป้าเราก็กลายเป็นป้าพึ่งแทน ทีนี้ ก็เอาหาอะไรมาตีเอากล่องอันนั้นมาทุบหัวเสือเสือก็ร้อง ทีนี้เสือมันก็กลายเป็นลิงเข้าใจไหม มันก็ป่าหิมพานต์มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ไปที่อีกเกาะหนึ่งซึ่งอีกเกาะหนึ่งเราไม่ได้ไป เราไปที่นั่งข้างหลังอันสุดท้ายปกติไปนั่งตรงกลาง ไปนั่งข้างหลัง สุดปุ๊บเป็นไงรู้ไหม มันรู้สึกว่ามันเป็นยังไง ไปที่ข้างหลังปุ๊บ ตอนนั้นเราเป็นตัวใหญ่ แล้วมันก็จะมีโมเดลตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบ มันจะแบบเป็นปราสาทเลย ทีนี้เนี่ย มันเป็นปราสาทเลยใช่ไหม ทีเนี้ย พอเราไปเจอมันเป็นโมเดลมันมีคนของและของจริงๆ ใช่ไหม แล้วมันตรงนั้นมันเป็นเหมือนเมืองเลย นะห้องหลังสุดท้ายอะและคนที่เป็นเจ้าของเรือเหาะไอตัวนาค พญานาคนั่นแหละ เขาบอกห้ามไปแตะแล้วเราเผลอไปแตะเพราะมันสวยมาก แตะปุ๊บเรากลายเป็นเด็กเลยกลายเป็นตัวเล็กประมาณเนี้ย แล้วเราสามารถเข้าไปในปราสาทได้แล้วเราออกไม่ได้ ทีเนี้ยแล้วพอทีเนี้ยเขามีห้องให้เราเราก็นอน แล้วก็เราก็มีแล้วคนที่ขับก็บอกว่า เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาหานะประมาณนั้นคือยานเนี่ยถ้าเราไปอีกเกาะหนึ่งอะ แล้วเราไปเสร็จภารกิจปุ๊บใช่ไหม นาคมันก็จะหายไปเลยแล้วมันก็ต้องต่อมอเตอร์ใหม่ทั้งหมด ถึงจะมีคนเข้ามาเพิ่มได้ เข้าใจไหมแล้วเราก็อยู่ในนั้นเราเขียนว่า เขียนในโทรศัพท์ว่า มารับหน่อยประมาณนั้นนะครับ เนี่ยตอนที่ไปป่าหิมพานต์ใช่ไหม เรื่องเสือตัวนั้นน่ะ พอเราเจอเสือปุ๊บ เรากลายมาอยู่เราติดอยู่ในเกมเฉย แต่ยังเป็นรูปหน้าอยู่นะ ทีเนี้ยมันก็กลายเป็นลิง ลิงมันหาอะไรมายัดปากเราแล้วก็สงสัยลิงก็เลยถามลิงไปว่า เสือที่กลายเป็นลิงนั่นแหละเนี่ย แล้วก็ถามลิงไปว่านี่คืออะไรเขาบอกว่ามันจะเพิ่มพลังในร่างกายซึ่งพอมาดูในหน้าตาของเราเนี่ย มันแบบสามารถกินนู่นกินนี่เหมือนเราติดอยู่ในเกมอะไรสักอย่างใช่ไหม แล้ว ลิงตัวนั้นมันพูดได้ ซึ่งเราก็งงเป็นไปได้ยังไงอะ เนี่ย นั่นแหละแล้วเรามาที่ปัจจุบันใช่ไหมที่เราอยู่ในนั้นอะมันก็หมดไป หมดไปได้ และเราในฝันเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าไปเลยไม่น่าเลย คือไม่น่าไปอยู่ในโมเดลนั้นเลยแบบอยากไปเกาะอื่นบ้างมันมีเกาะเดียวทุกคนก็รู้เนาะป่าหิมพานต์เรื่องอะเรื่องคุดอะลองไปดูกันดู มันจะมีป่าหิมพานต์อันเดียวเท่านั้นที่อยู่ในเกาะนั่นแหละ มันเป็นในเรื่องเลยเนาะแต่ไม่มีคุดและแต่ว่ามีสัตว์ประหลาดเนาะ ไปเล่าเรื่องก่อนที่จะไปเกาะป่าหิมพานต์กันโอเค หลังจากที่เอาไก่ลงมาฝนตกหนัก กลายเป็นเครื่องยนต์ปุ๊บ ก่อนที่ไปป่าหิมพานต์นะ ก็ขับ ก็คนขับก็พาไปใช่ไหม ยังไงรู้ไหม ทีเนี้ย ก็มีพวกเดียวกันที่เหมือนกันนะนั่นแหละ คือต่อไปจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เป็นทีละท่อนทีละท่อน นี่มีแค่สอง part นะ ถ้าฝันอีกเป็นเรื่องนั้นแล้วมันตรงเดียวกันเนี่ยจะมาให้เล่าให้ฟังอีก